ที่เสื้อฟังถุกคำวาจาที่น้องแก้วตาได้กล่าววันที่13เดือนสองที่เยาสองคนได้เจอกันพอวันวานในวันนั้นยังเจ้าจำอยู่ในใจก็เจ้าหน้ํงามเกินคนก็เจ้าหน้าสวยเกินไปตัให้เป็น